เอาเป็นว่าฉันไปชวนผู้ชายปั่นจักรยานเนี่ยมะ ฉันเห็นตรงนู้นน่ะ เรามาชวนดีมะ ก็รู้จัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
คุณมาปั่นจักรยานแถวนี้คนเดียวเหรอ
ใช่แล้วน่ะ
อ๋อ
มาปั่นกินลมน่ะ
ฉันไม่มีเพื่อนปั่นเลยนะคะ
อ้าวเหรอจะไปปั่นด้วยกันไหมอ่ะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
หืม อ่าคุณนำเลยไหม
โอ้ย
ผมก็ไม่ค่อยรู้ทาง
พอดีว่าฉัน
หรือจะให้ผมนำ
อยากให้คุณนำมากกว่านะคะ
โอ้ได้เลยนั้นตามมานะ
ได้เลยค่ะ เชื่อ อิ่มไม่กินลม กินลมก็ตกเป็นลม อืม คุณชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อแน็กนะแน็กโรลี่
คุณเนสโลลี
ใช่แล้วคุณล่ะ
ฉันชื่อว่าเคลคี
โครฮี
เคลคลีค่ะ
ฮะ
ฉันชื่อว่าเคลคลีเรียกฉันว่าคลี
โคร อ๋อโครพีโอเค
คุณมาปั่นคนดีอย่างนี้สุขภาพคงดีแย่เลยนะคะ
ใช่ผมปั่นตลอดอะผมไม่มีรถอะผมใช้แต่จักรยานอะ
อืม
เวลาไปไหนก็ใช้จักรยาน
แล้ว จักรยานของคุณทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ปั่นไงถามแปลก
ทำไมนะ
ๆก็ปั่นไปแหละ
เสียงนั่งซ้อนคุณจังเลยอ่ะ
มันซ้อนได้ด้วยเหรอมันไม่มีเบาะนะ
ทำไมอ่ะฉันก็ เปลไปเลยนะคะใช่ คุณเนสอยู่ที่นี่มานานได้ยังคะ
ผมเพิ่งมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ
แล้วก็นานแล้วสินะ คุณ
ก็ยังไม่ถือว่านานนะถ้าเทียบกับคนอื่น
อ๋อ
คุณล่ะ อยู่นานยัง ที่มาอยู่เนี่ย
อะไรนะคะ
เออคุณอยู่นี่มานานยังอะ
อ๋อฉันอยู่นี่มันนานแล้ว ใช่ตั้งแต่เมืองนี้ยัง มีแค่ตึกเดียวอ่ะ
โอ้ ตอนนี้มันเจริญไปไกลแล้วนะอ้อ
ไม่ใช่ล้อเล่น ฉันก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ
เหรอ แล้วคุณทำงานอะไร
แล้วคุณกินข้าวหรือยังอ๋อฉั
อ๋อ
นทำงานทั่วไปนะคะรับจ้างสารพัดนะ
อะ อืม โอ้ ฉันกินข้าวแล้วอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วอะมีร้านไหนแนะนำไหม
อืมร้านแนะนำน่าจะเป็นแถวพิงเคนะคะ
มีเคสเหรอ
ใช่
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่รู้ด้วย
มันอยู่แถวทางไปคาสิโนนะคะ
อ๋อ
ไม่นะคนพูดน้อยจริงผู้ชายคนนี้พูดคนน้อยแล้ว
จักรยานคุณราคาเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อจักรยานฉันราคาไม่แพงค่ะถูกมาก
ผม
ก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ฉันไป ฉันไปดูที่ร้านแล้วมันหมด
อ๋อ
ฉันอยากได้มาก
หมายถึงอยากได้จักรยานเหรอคะ
ใช่แบบ BMX อย่างเงี้ย
เอ้ย
เอามาปั่นกระโดดเล่นอะ
อยากได้คุณอะไรอย่างงี้ก็พูดไปสิวะ อ๋อค่ะ
มีคุณพอจะรู้จักคนขายไหมอะมือสองอ่ะ
คนขายมือสองเหรอคะ
ใช่จักรยานแบบ
อ๋อฉันว่าฉันไม่รู้จักเลยนะคะ คุณอยากได้เหรอคะ
ก็อยากได้อยู่อะ
จักรยานนี้มันโดดได้นะคะ
อันนี้มันก็โดดได้นะแต่มันแบบ ไม่สูงอะมันต้องใช้แรงเยอะ มันไม่เหมือนอันนี้มันเบา
มีที่หนึ่งก็โดดได้เหมือนกันค่ะ อ๋อ ที่ห้องนอน แล้วคุณจะไปไหนเหรอคะแค่ปั่นรถเล่นเฉยๆใช่ไหม
ก็ปั่นไปเรื่อย ใช่ ผมไม่รู้ที่ไงผมก็ปั่นไปเรื่อยอะ
อ๋อ
เพิ่งอยู่มาอยู่ด้วยไง
คุณรำคาญใช่ไหมเนี่ยฉันปั่นกับคุณเนี่ย
ไม่ไม่ผมไม่ได้รำคาญ ผมแค่เป็นคนพูดไม่เก่งอะบางที
แล้วทำอย่างอื่นเก่งกว่าพูดไหมคะ
ฮะทำอะไรอะ
ผู้ชายได้โชคร้าย
ไม่รู้สิ
หมายถึงปั่นจักรยานนะคะ
แต่ว่าคุณปั่นกับผมคงจะน่าเบื่อผมมัน
อ๋อฉันไม่น่าเบื่อค่ะ ใช่ฉันรู้สึกว่ามันก็ไม่น่าเบื่อขนาดนั้นนะคะ
อืม
อืม
เออคุณอยากไปไหนไหมล่ะแบบปั่น
ฉันอยากไปสวรรค์น่ะ
ไป ฮะไปสวรรค์แล้วนะกูก็คงต้องตายก่อนมั้ง
ไม่แต่มันมีวิธีขึ้นสวรรค์แบบใหม่ไงคะ
แบบไหนอะไม่รู้อะ
แบบซาบซ่าน่ะ
แบบซาบซ่าด้วยอะ
ใช่
โอ้ เพิ่งเคยได้ยินน่ะแหละ
เว้ยเด้อ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะคะ ไหนๆเราก็ปั่นจักรยานด้วยกันแล้วอ่ะ อืม เรา เรามา เราเออ
อะ
เรา เราไปหาอะไรกินกันเถอะค่ะ
ไปหาอะไรกินเหรอโอเค
ใช่ ถ้าไม่กินอะไรก็กินฉันได้นะคะหมายถึงฉันมีอาหารอยู่นะคะ
อ๋อ อ๋อไปหาอะไรกินดีกว่าถ้างั้นอะ
แรงมาก ได้แล้วค่ะ
มีร้านแนะนำไหมล่ะป่ะเราปั่นไปไหม
แนะนำใช่ป่ะคุณมีไหมคะ
แต่ฉันมีเงินไม่เยอะนะ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะเรื่องนั้นฉันเลี้ยงคุณได้ค่ะแค่คุณมีหำ
โอ้ อะอะ อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เฮียบอกเฮียบอก ไม่มีอะไรค่ะฉันสามารถเลี้ยงคุณได้นะคะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับแบบให้ผู้หญิงมาเลี้ยงมันแบบน่าเกลียด
ไม่เป็นไรค่ะฉันเต็มใจเนอะ
อ๋อ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันนะคะ
เช็คเช็คมีใครอยู่ในวอลปะ
ไปไปไปครับ
22 กับ
นำเลย
20 อยู่ที่
เอาเข้าเว็บไซต์มาหน่อยทุกคนเลยตอนเนี้ย
โอเค
แป๊บนึงนะ งั้นฉันมีธุระด่วนนะคะ ใช่
อ๋อมีธุระเหรออันนั้นเจอกันฮะ
ใช่ค่ะ งั้นไม่เจอกันนะคะ
ครับ
เข้าเว็บไซต์เลยวะ